สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วง KV Review วันนี้ก็ยังเจอกับพี่อยู่อีกเนาะเป็นมา Review นิยายชุดที่2ของพี่นะคะ นั่นก็คือในห้วงรักเนาะในห้วงรักนะคะเป็น อ๋อยังไม่ได้สิเนาะเราต้องพูดก่อนว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เนี่ยแหละตอนพี่วีพี่กัดก็ชอบว่าพี่ปุ๋ยว่าพี่ปุ๋ยชอบลืม
พี่ก็ลืมเหมือนกันนะไปว่าเขาที่เถาเป็นเอง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Channel World of Kalthida ด้วยนะคะ กลับมาที่เรื่องของเรานะคะในห้วงรักนะคะเป็นนิยายชุดที่2ของพี่เนาะเป็นเรื่องราวความรักอีกเหมือนกันส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนที่เขียนนิยายรักเนาะถ้าใครที่ชอบความรักเนี่ยก็สามารถอ่านได้ของนิยายของพี่นะคะซึ่งแล้วก็เป็น นิยายที่มีฉากรักที่เป็น NC ด้วยอันนี้ต้องบอกล่วงหน้าขอโทษที่คลิปที่แล้วของเรือนพระจันทร์อาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะว่ามีฉากรักมีฉาก NC เป็น NC 18 บวกเนาะอย่างนั้นถ้าใครที่เป็นน้องๆเยาวชนที่อายุน้อยกว่า18ก่อนอ่านก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ มาในห้วงรักเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พี่คิดได้ถึงว่าเอ๊ะถ้าเราจะเขียนนิยายที่มันเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่บ่งบอกถึงความรักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอ๋อคนเราก็ต้องมีพบรักมีมีรักแล้วก็สมรักใช่ไหมคะพี่ก็เลยเอาทั้ง3เหตุการณ์ของชื่อของความรักอะมาตั้งเป็นชื่อนางเอกแล้วก็ตั้งเป็นชื่อเรื่องด้วยโดยที่เรื่องแรกของชุดในห้วงรักก็คือแรกพบรักนะคะแรกพบรักเป็นเรื่องราวของพบรักเป็นพี่สาวคนโตของในตระกูลนี้เนาะซึ่งพบรักเนี่ยเป็นเหมือนแม่ชีที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยนะคะมาพบกับพระเอกของเราซึ่งพระเอกเนี่ยด้านเป็นพวกอกหักช้ำรักเป็นคนโดนทิ้งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบมาพบแล้วก็เขามาพบรักกันแต่พบรักกันยังไงก็ต้องไปอ่านในเรื่องแรกพบรักนะคะเรื่องนี้ราคา เท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้ราคา400บาทนะคะแล้วก็พอมาสู่ของเรื่องที่2ในชุดนี้จะแตกต่างจากชุดเรือนพระจันทร์เนาะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นเล่นอยู่ในเกมเดียวกันอย่างเรือนพระจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ล้อไปกับเกมของคุณยายแต่ในเรื่องพบรักเป็นเรื่องราวความรักของคนแต่ละคู่เลยทีนี้ไม่ต้องอ่านด้วยกันก็ได้อ่านเล่มไหนเล่มหนึ่งก่อนก็ได้มันคือนิยายรักเรื่องหนึ่งที่นางเอกกับพระเอกเป็นคนคู่หนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ว่าเหตุการณ์ในห้วงรักก็อาจจะมีความต่อเนื่องกันเล็กน้อยเช่นจบเรื่องแล้วเรื่องราวเหตุการณ์เขาเรียกว่าไทม์ไลน์อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่อกันแต่เรื่องราวไม่ได้ต่อกันมาเป็นเรื่องที่2อ่ะเป็นเรื่องของมีรักมีรักเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่2คือเป็นน้องสาวของพบรักนะคะเขาว่ามีคู่อริอยู่คนหนึ่งนะเป็นคนที่แบบกัดกันมาตลอดตั้งแต่เด็กซึ่งไอ้คนนี้มันด้านเป็นคนที่เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันโรงพยาบาลเดียวกันห้องคลอดข้างๆกันและพ่อแม่ก็ดันเป็นเพื่อนรักกัน แต่ว่ามันกันเป็นคนที่ไม่ถูกกันเลยอะค่ะซึ่งคนคนนี้ผู้ชายคนนี้มัน หลงรักมีรักตั้งนานแล้วแหละเลยพี่ก็เลยตั้งชื่อเรื่องที่สองว่าพรหมลิขิตมีรักนะคะพรหมลิขิตก็คือชื่อของพระเอกเพราะพระเอกเราชื่อพรหมลิขิตค่ะเรื่องราวของพรหมลิขิตกับมีรักจะเป็นยังไงก็ต้องไปตามการอ่านกันในพรหมลิขิตมีรักนะคะเรื่องนี้ราคาอยู่ที่350 บาท นำมาสู่เรื่องสุดท้ายเป็นน้องสาวคนสุดท้องชื่อว่าสมรักนะคะ สมรักเนี่ยชื่อว่าสมรักแต่ชีวิตเขาสวยรวยเก่งนะเป็นน้องสุดท้องดี perfect แต่ด้านมีแฟนกี่คนก็ถูกทิ้งทุกคนเลยไม่เคยสมรักดังที่ชื่อเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันในเรื่องของเลยพูดว่าชีวิตเนี้ยขอสมรักสักเรื่องหนึ่งเถอะมันก็เป็นชื่อเรื่องของเรื่องที่3คือขอสมรักนะคะว่าเขาจะสมรักในความรักครั้งนี้ของเขาหรือเปล่านะคะเป็นเล่มสุดท้ายของนิยายในชุดในห้วงรักเนาะซึ่งราคาอยู่ที่380 บาทค่ะ Review เท่านี้คนอยากได้ตอนนี้มีขายพร้อมส่งที่เว็บห้องสมุดยายพันธุ์นะคะหรือถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็ถ้าเราไปออกบูธก็ไปเจอกันได้ที่บูธห้องสมุดยายพันธุ์ค่ะขอบคุณค่ะ